สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยชุดโค้งสุดท้ายวันที่ สิบเก้า เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มาสรุปเป็นชุดโค้งสุดท้ายให้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ด้วยนะคะ ทุกการติดตาม สำหรับเมื่อวานเดี๋ยวมาสรุปผลกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ก็ แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เอ่อให้เด่นที่หกแล้วก็ศูนย์นะคะ เมื่อวานนี้ สำหรับตัวเด่นนะคะมา มาหกนะคะ งวดเมื่อวาน เข้าตัวเด่นหลักหกฟันที่หกนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะ สำหรับ หกนี่ก็เข้าสามหกในรอบ ปกตินะคะ แต่เสาเข้าสามหกนะคะ เนี่ยตัวนี้เป็นตัว ในชุดเน้นนะคะหกสาม มาในรอบปกติมาตัวกลับนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ในชุดเน้นนะคะหกสาม สำหรับ หกแปดไม่เข้านะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนี้เข้าแค่หกสามคู่เดียวนะคะ มาในรอบปกติ สำหรับวันนี้ก็ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ตามต่อด้วยนะคะ สำหรับ ตัวเด่นในโค้งสุดท้ายนะคะ เด่นที่แปด เด่นที่แปด แล้วก็ แล้วก็หนึ่งนะคะ เด่นที่แปดแล้วก็หนึ่ง ตัวฟันนะคะ เสาออนฟันที่แปดนะคะ ในโค้งสุดท้าย มาดูตัวเน้นกันค่ะ ตัวเน้นก็จะมี แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ หก สี่หกนะคะ สำหรับตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะมี เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด แล้วก็ สี่เก้านะคะ สำหรับสามตัวนะคะ ก็จะเป็นสี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สำหรับ โค้งสุดท้ายนะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ในโค้งสุดท้ายก็จะเป็น แปดสี่ แล้วก็ หกสี่นะคะ ตัวกันก็จะเป็นแปดศูนย์ สี่ศูนย์นะคะสำหรับสามตัว สี่แปดหนึ่ง สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายฮานอยวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะคะ ไปได้ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะ แนวทางวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ